นี่ก็คือปลาดุกของเราวันนี้นะครับ วันที่สาม นี่ก็ ถังใบใหม่นะครับ อาหารก็เท่าเดิมแต่ว่า ลองผสม ไก่บดลงไปนะครับ ไก่บด สองกิโลนะครับ สองถึงสามโลนะ ไก่บดผสมลงไปนะครับ ดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อเพิ่มโปรตีนให้ปลาขึ้นไปอีก นะครับ เราจะลองดูนะครับ นี่นะครับ ถึงไม่มีไก่มันก็หมดอยู่ดีนะครับ ดู การกินมัน เดี๋ยวจะเดินให้ทั่วๆนะครับ ป้องกันการแตกไซส์ วันนี้พิเศษได้กินเยอะกว่าทุกวัน